สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่3นะ วันนี้วันที่3นะครับ วันที่3วันศุกร์นะครับ วันที่3ศุกร์สีฟ้านะครับศุกร์สีฟ้านะ วันศุกร์ที่3ลาวสตาร์จะออกทุกๆวันนะครับ เวลาบ่าย3 โมงนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกคลิปทุกวันเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆที่แวะเข้ามาชมนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้เฮงๆไปด้วยกันนะครับสำหรับสมาชิกเก่าก็เข้ามาชมแล้วก็กดถูกใจทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับลาวสตาร์นะครับ เด่นที่นำมาเสนอก็มี5กับ6นะ5กับ6จดเอานะครับ5กับ6ตัวกันคือ7นะ ตัวกันคือ7ข้างล่างนะครับ ตัวเด่นก็คือ5กับ6เน้นที่6นะครับ ท่านที่จะเอาไปลงทุนก็ให้พิจารณาก่อนนำไปลงทุนนะครับ เพราะว่าการลงทุนก็มีคำว่าได้ว่าเสียมีหลุดมีไม่หลุดมีเข้ามีไม่เข้านะครับคลุกเคล้ากันไปนะครับ ต้องทำใจให้ได้นะครับ ตรงนี้เพราะว่าเกิดมันเสียขึ้นมาก็จะโมโหหงุดหงิดไม่ได้ เพราะมันเป็นกฎกติกาคือต้องไม่เสียต้องไม่หงุดหงิดสองอย่างนะครับ ประมาณนี้นะ เราได้เด่นแล้วนะ5กับ6นะครับ เราก็มาดูคู่เจาะนะครับ ประมาณนี้นะ5คู่เจาะ <coughs> มองเห็นไหม6ดูสาย6นะครับ6 9 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4สาย5ก็5 9 5 0 5 5 9 5 1 5 2 5 3 5 4ไม่ได้เขียนตกนะครับ หรือว่าใครจะใส่ก็ได้นะกันมันรอดมานะครับ ประมาณนี้ มันจะมาตัวที่อาจารย์เว้นไว้นั่นแหละประมาณนี้ ก็ขอบพระคุณนะครับจดเอาทุกตัวเดี๋ยวจะนับ1ถึง30ทันนะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง VIP นะครับ5กับ6นะครับ เน้นที่6นะครับ อย่าลืมนะ ตัวกันคือ7สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับเฮงๆๆๆนะ